สวัสดีค่ะ น้ำตาล MINI เยอรมันออโต้นะคะ วันนี้น้ำตาลจะพาทุกคนนะคะ ไปเซตค่านะคะ ไฟ Ambient Light ของตัวรถ MINI ค่ะ ใครหลาย ๆ คนนะคะที่สงสัยแบบว่า เอ้ยทำไมอยู่ ๆ ไฟจอกลางมันดับไป มันหายไปไหน มือไปโดนอะไรก็ไม่รู้นะคะ วันนี้น้ำตาลจะไปสอนการเซตค่านะคะ ง่าย ๆ ด้วยตัวเองที่จอกลางเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ สังเกตนะคะว่าปกตินะคะ MINI ไฟตรงกลางนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวไฟ Ambient Light นะคะ แต่ว่าในเมื่อไม่มีนะคะ เราตั้งค่ายังไงง่าย ๆ เลยนะคะ ก็ให้เข้ามาที่ mini ค่ะนะคะ แล้วก็กดเลือกนะคะ System Setting นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Display ค่ะ แล้วก็เข้าที่ Central Display นะคะ เลือก Standard View ค่ะ แล้วก็ให้เลือกที่ตรงไฟ Ambient Light ค่ะ เท่านี้ไฟ Ambient Light ก็จะกลับมาแล้วค่ะนะคะ วิธีปรับไฟ Ambient Light นะคะ ก็ไฟ Ambient Light ของตัวรถนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด สิบสอง สีค่ะ ก็คือเราสามารถจับปรับได้จากก้านตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ หรือว่าจะเลือกให้เขาแรนดอมก็ได้นะคะ ก็เพียงแค่กดปุ่มที่สองนะคะ นับจากขวามือนะคะ ค้างไว้จนกว่าไฟข้างบนนะคะ จะกระพริบค่ะ นี่เท่านี้นะคะ มันก็จะแรนดอมให้แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทุกคนก็สามารถตั้งค่าด้วยตัวเองง่าย ๆเลยนะคะ จากจอกลางค่ะ แล้วก็ยังไงวันนี้น้ำตาลต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้ำตาลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ